นั่น โอ้โห อุ้ย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
อุ้ยกัดแล้วครับ
I always take.
โอ้ ย นี่ครับวันนี้นัด buddy มาอีกแล้วครับนัดนัดมาเชือด ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่านะผมเนี่ย
โดนแน่นอน
<laughs> โดนแน่นอนนะครับบ่อนี่ครับบรรยากาศบ่อ มันมีบ่อทางนู้นอีก
บ่อเนี้ยถัดไปบ่อนึง
อ่าถัดไปบ่อ
อ๋อ
คันละยี่สิบบาทครับ
วันนี้เอาเหยื่อตัวนี้มาเล่นครับ เป็นเหยื่อแบบหางกลับนะ แล้วก็มีหัว ฟู่ใส่กับตะกั่วห้ากรัมนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดู Test Action ครับ อันนี้บ่อบางซีนะครับ บางซี อยู่สุวินทวงศ์ซอยสิบสามนะครับ เข้าซอยมางงๆนิดนึง แล้วก็ มีอยู่ห้าลูกบ่อที่นี่ ค่าตกยี่สิบบาท นะครับ ปลาซื้อออกนะครับ โลละ ปลานิลรู้สึกจะโลละห้าสิบนะ ปลาช่อนโลละร้อย ก็ ตก ได้ก็ซื้อออกครับ ตกไม่ได้ก็ยี่สิบบาท ง่ายๆ โหยคลอง ยังสวยอ่ะ ดูดูดู พามาดูคลองหน่อย กลับเข้าบ่อครับ <laughs> ลองเอาสี่ห้าไม้ ลุงกรแกยังย้ำอยู่นะ ผมก็จะย้ำแนวเนี้ย ดูทรงแล้วน่าจะมีบ้างละนากับมุมนู้น นี่นะครับ ปลาช่อน ไซโล แต่ตายซะแล้วปะโท เป้าหมายผมคือกอบัว แต่มัน มันมีไอ้นี่อยู่นะ หางแดงเลย อุ้ย อุ้ยกัดแล้วครับ หูยอยู่ครับอยู่ โอ้โห เอาแล้วครับ บอกแล้วบัวมีแน่ต่อ มีแน่นอน ยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยกัดตุ๊บเลย น่าไม่รู้อะแต่มันกัดแบบ ตุ๊บฟอง คือผมกะอยู่แล้วว่าไอ้ข้างกอบัวแม่งต้องมีตัวแน่ๆ โหน้าจะลงให้แล้วครับ <laughs> มันมีตะข่าย
มันมุดตัวหรือเปล่า
มันไม่ได้มุดอวนหรอกมันมุดพันกอหญ้านั่นแหละ อุ้ยเจอปลาด้วย
ตัวใหญ่ไหม โอ้ยให้น้าเข้าไป โอ้ถ่ายรูปกัน
อุ้ยอุ้ยลากไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อ๋อน้าเขาดึงสายไป
ไม่มันลากไปมันลากไป
มันลากไปอ๋อ
มันลากไปด้วย
ไม่ใหญ่
อุ้ยตกใจนึกว่าขาด
ไม่ใช่
โอ้ยผมกะแล้วว่ามันต้องมีตัวในหน้าแถวแถวบัวเนี่ย
อาจจะเยอะอยู่แต่ว่าจะกัดหรือเปล่า
ตีไปปุ๊บแม่งกัดตึ๊บเลยอ่ะ
ปลาเยอะ
โหดีนะน้าแกมาทอดแหพอดี <laughs> เอาแล้วน้าไม่ตกปะ ฮะ เมื่อกี้มันยังอยู่นะ
ไม่ใช่เนี่ยถ้าปล่อยไปมันจะจะมันจะเป็นเปล่า
อยู่อยู่
นั่นไงเจอแล้วยังอยู่ดิ้นแล้ว
น้าโยนลงกลางน้ำเลย
โอ้โห ขอบคุณครับ
แก้มเลยอ่ะ
มาแล้วครับ
ไม่ได้หุบปากนะ
โอ้โหฝีมือมากวัดวัดติดแก้ม
โฉบเปล่า
โอ้ยปลาฟาวนี่หว่า
ขึ้นมา ผมมันโฉบ
โอ้โหนี่ครับ ปลาฟาวดูครับ ติดตรงนี้
โอ้มันโฉบ ไม่หรอกอาจจะกัดแบบไม่อาจจะกัด
ไม่มันโฉบแล้วมัน มันกัดแหละเออ
แต่จังหวะวัดแล้วมันแบบ
ใช่ใช่
มันอาจจะหลุดมาเรามาเกี่ยวตรงนี้พอดี
ใช่ใช่ คันดีครับคันดีผมกะแล้วตรงหน้าแถวบัวนี้มันต้องมีตัวแน่ๆกระดกกระดกปุ๊บ กัดเลยปุ๊บ แล้วพาเข้าบัว เนี่ยครับอย่างตรงเนี้ย มันจะมีบัวเห็นไหมครับกอบัวพวกเนี้ย ปลามันก็จะหลบอยู่ใต้ไอ้สายบัว ถ้าข้างใต้มันก็จะเป็นสายบัวมันก็เป็นเส้นๆมันก็มีที่หลบ มันก็มีที่บังเหมือนมีกิ่งไม้อยู่ครับ บางทีบ่อโล่งๆเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกอาจจะมีเศษกิ่งไม้ มีอะไรให้ปลาหลบได้ เฮ้ยโอ้โห เห็นไหมครับ ยอดไม้ มีปลาช่อน โอ้เมื่อกี้เกิดพุ่งมากัดเลย กอผิวน้ำห้ากรัมกอผิวน้ำครับ นั่นโอ้โห นั่นโอ้โห โอ้โหวัด โอ้ยไม่อยู่ดูฟองดูฟองโอ้ยมันกินผิวน้ำว่ะ ผิดกติกาไหมไม่ผิดนะ โอ้ตีไปสองทีมันกัดสองทีเลย โอ้โหเสียดายอ่ะนั่น เสียดายอ่ะนั่น มันกัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับล่าไปแล้วนะครับ นี่ครับอยู่แล้วครับไอ้ป๊อก ขึ้นมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ดูแล้วนะครับเหยื่อตัวนี้ นี่ครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ เล็กเกิน สำเร็จแล้วสำเร็จครับไม่ฟาวนะ ปลามันดุปลามันดุอุ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว ดุอุ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปขยายดู โอ้ยมัน นี่เวลากี่โมงวะเนี่ยเดี๋ยวดูเวลาก่อน สิบโมง มันซัดหน้าดูเลยผิวน้ำ เฮ้ยนั่นเอาอีกแล้วครับอยู่ไหม อยู่นะ วัดเลยอุ้ยหลุด แม่หมายนี่เด็ดจริงๆมันกัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีกอะ เนี่ย เนี่ยกัดอีกแล้ว เฮ้ย ขึ้นต้นไม้อีกแล้วสุดยอดของแท้ วัดขึ้นต้นไม้ไปเลยครับมังกรไปไหนวะ โอ้แม่งดุชิบหายเลย ผมจะเขย่านะผมจะเขย่าเขย่า เขย่า เขย่าเขย่า เขย่าด้วยลากด้วย หุยกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ครับมาแล้วนี
เป็น่ไงโหใหญ่ไหม
บ่อนี้แน่นอนไซส์นี้เลยครับบ่อนี้ผมบอกเลย
ใหญ่กว่าด้าม โหเล็กกว่าด้ามอีก
สุดยอดครับ สุดยอด
ไม่อยู่นี่ด้วย
อุ้ยนั่นไงกัดแล้วครับ อุ้ย ทันทีเลย อุตอุตส่าห์ได้เหยื่อตัวเด็ด เรียบร้อย นักแกเด็กเหมือนกัน นี่โอ้โห เรียบร้อยเต็ม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนมันจะตกแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับในการมาบ่อนี้ครั้งแรกก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปขอบคุณครับ
All it takes is some time and some clarity to find your identity.